เช้าวันหนึ่งที่แสนสดใส ณ หมู่บ้านแสนสุข ผู้ใหญ่เสือ ได้มีประกาศเตือนให้ทุกคนในหมู่บ้านดูแลสุขภาพ เนื่องจากมีโรคระบาดที่สามารถติดต่อกันได้จากการสัมผัสน้ำลาย น้ำมูก โดยผู้ติดเชื้อจะมีอาการเหมือนเป็นไข้หวัด หายใจติดขัด คุณหมอได้ให้คำแนะนำว่าให้สวมหน้ากากอนามัยและล้างมือบ่อยๆหลังทำกิจกรรม เช้าวันต่อมา สัตว์ต่างๆ เจ้าลิง เจ้ากระต่าย เจ้ายีราฟ เจ้าหมา ได้มาเล่นด้วยกันอย่างเช่นทุกวัน สัตว์ทุกตัวสวมหน้ากากอนามัย ยกเว้นเจ้าลิงที่ไม่ยอมสวมหน้ากากอนามัย เจ้ายีราฟจึงพูดกับเจ้าลิงว่า ทำไมเธอถึงไม่สวมหน้ากากตามที่ผู้ใหญ่เสือประกาศล่ะ เจ้าลิงจึงพูดว่า ไม่เอาหรอก มันร้อน หายใจไม่ออก น่าอึดอัดจะตาย ในขณะที่เล่นกันอยู่นั่นเอง เจ้าลิงก็เผลอจามออกมา ฮ่าจิ้ว สัตว์ทุกตัวจึงตกใจและเดินออกห่างจากเจ้าลิง วันต่อมา สัตว์ต่างๆก็มาเล่นกันเหมือนเช่นเคย แต่เจ้าลิงไม่ได้มาเล่นด้วย เจ้ากระต่ายจึงบอกว่า แม่เราบอกว่าเจ้าลิงไม่สบายหนักมาก ตอนนี้อยู่ที่โรงพยาบาล ก็เลยมาเล่นกับพวกเราไม่ได้ เจ้าหมาจึงพูดว่า ต้องเป็นเพราะเจ้าลิงไม่ยอมใส่หน้ากากอนามัย และไม่ยอมล้างมือบ่อยๆแน่ๆเลย 2 สัปดาห์ต่อมา ในวันนั้นเจ้าลิงได้สวมหน้ากากอนามัยมาเล่นกับเพื่อนๆด้วยความคิดถึง เพื่อนๆดีใจมากที่เจ้าลิงหายจากอาการไม่สบายแล้ว และมาเล่นกับเพื่อนด้วยกันอย่างมีความสุข
ได้ไหมคะว่าทำไมเจ้าลิงถึงไม่สบาย เพราะอะไรนะ อ๋อ ก็เพราะว่าเจ้าลิงไม่ยอมสวมหน้ากากอนามัยตามที่ผู้ใหญ่เสือประกาศมานั่นเองค่ะ เอ๊ะ แล้วถ้าเป็นเด็กๆ เด็กๆจะทำยังไงนะเมื่อได้ยินประกาศจากผู้ใหญ่เสือ ติ๊กตอกติ๊กตอกเด็กๆอย่าลืมตอบคุณครูด้วยนะคะ
จำไว้นะคะเด็กๆ เราต้องสวมหน้ากากอนามัยอยู่เสมอและล้างมือให้สะอาดค่ะ วันนี้พวกเราขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย